สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนั่นเองนะคะก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องค่ะที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราขอดูอดีตก่อนละกันเนาะไม่ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่มองว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎน่าจะ มีความในใจเนาะ เหมือนกับมีคำพูด หรือ คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์แต่มันยังทำไม่ได้นะคะ ได้แต่คิดได้แต่นิ่ง อดีตที่ผ่านมาถ้าหากว่ามีคำพูดอะไรที่คุณอยากจะพูดคุณน่าจะยังไม่ได้พูดออกไปนะคะ หรือแม้แต่การ take action ก็ตามเนาะ คิงถือถ้วยนะคะ Strength ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะคุยกับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะอาจจะเป็น คนที่มีความแตกต่างทางด้านอายุนะภาษา วัฒนธรรมประเพณีหรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล อยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศไปเลยก็ได้นะคะ และไพ่สองถ้วยนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในอดีตที่ผ่านมานะคะไม่รู้สึกว่าคุณน่าจะมี passion กับใครสักคนหนึ่ง มากๆนะคะความสัมพันธ์นี้มัน ค่อนข้างที่จะมี บางความสัมพันธ์นะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีช่วงเวลาที่มั่นคง แล้วก็มีช่วงเวลาที่มันโคลงเคลง นะคะ ปัญหาอะไรต่างๆที่ มันไม่เข้ากัน อาจจะเป็นนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต นิสัยส่วนตัวของคุณของเขา ภาษาวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกัน หรือแม้แต่บางคนอยู่ไกลกันนะคะ มันพวกนี้มันเป็นสาเหตุหมดแหละที่ทำให้ความสัมพันธ์มันโคลงเคลง แทนที่มันจะมั่นคงแต่มันกลับโคลงเคลงแบบนี้ไพ่ธาตุน้ำนะคะ แล้วถามว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันมีปัญหากัน แต่ก็ มีการเขาเรียกว่าคืนดีกันอยู่ ถามว่าคุณโอเคไหมในความสัมพันธ์ไหมรู้สึกว่าคุณก็เหนื่อย แต่มันเหมือนกับว่า อาจจะไม่รู้จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นมากกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็พยายามอยู่ นะคะ พยายามอยู่แต่ก็ พยายามได้เท่านี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่3ถ้วย ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของ third party นะคะ รักสามเศร้ารักเราสองสามคน เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจ แต่เหมือนกับคุณถือไพ่เหนือความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุม control เขาได้ คุณอาจจะคิดแบบนี้นะ แต่ความจริงแล้วอะค่ะ เจ้าป่าก็คือเจ้าป่า คุณอาจจะควบคุมเขาได้ในแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พอคุณไปทำอย่างอื่น สันดานเจ้าป่าก็นะคะ เปิดเผยออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีทางที่จะหยุดเสือได้หรอก นะคะ ถ้าเสือตัวนั้นไม่ตายนะ โอเค อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะ Justice ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ 3ดาบค่ะ และเป็นไพ่10เหรียญ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนคนนั้นอาจจะ เขาเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานในส่วนของ เขาเรียกว่า ผู้พิพากษาทนายความนะคะ หรือพวกศาลยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ต้องดูแลคนอื่น ประมาณนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนรักเก่ากลับมาสำหรับใครที่รอคนรักเก่านะคนที่เคยทำร้ายจิตใจคนที่เคยทำให้คุณเสียใจมีโอกาสที่เขาจะกลับมาขอคืนดีหรือ ถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยมีปัญหากับคนรักกับคนที่คุณคิดถึงตัวคุณอาจจะอยากจะขอโทษขอโอกาส เหมือนกับใจหนึ่งก็อยากจะคืนดีแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยู่ต่อก็ไม่ได้เติมเต็มความสัมพันธ์แล้วไม่ได้เติมเต็มใจคุณแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ fulfill สำหรับคุณแล้วนะคะอยู่ต่อไปก็ เขาเรียกว่ามันไม่สุขแล้วอะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่า น่าจะมีการพยายามในความสัมพันธ์นี้มาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่คบกันนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณให้เขาไป สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาคุณรู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมกับใจคุณ นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์มือที่3นี้อาจจะมาฝั่งคุณหรือมาฝั่งเขาก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นมือที่3ที่ อาจจะไม่ใช่ ในส่วนของชู้สาวเสมอไปอาจจะเป็นอิทธิพลของครอบครัวนะคะสังคม หรือ คนรอบข้างที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอะมันไม่เติมเต็มคุณอะถามว่าคุณอยากจะอยู่ต่อไหมก็อยู่ต่อได้ค่ะแต่มันเหมือนกับว่ายิ่งอยู่ต่อ คุณก็ยิ่งแน่ใจว่า อาจจะ ไม่ใช่ ความสุขที่คุณตามหาความรักที่คุณตามหาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสแหละอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้โอเคมันทำไม่ได้มันแก้ไขไม่ได้มันปรับปรุงไม่ได้ก็ไปแล้วนะอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในส่วนของความคิดและความรู้สึกที่ชาวราศีกรกฎกับคนที่คุณคิดถึงมีต่อกันทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะอาจจะอยู่เพราะผลประโยชน์ก็ได้ไพ่10เหรียญเข้ามา บวกกับไพ่ Justice นะคะอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องราวของการเงินการงาน อะไรก็แล้วแต่นะคะเข้ามาเชื่อมต่อในความสัมพันธ์ทำให้จำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อไปถึงแม้ว่าก็อึดอัดกันพอสมควรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ3เหรียญ7ไม้เท้าค่ะและเป็นไพ่แห่งแมน ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะดิวกับชาววันจันทร์นะคะ เนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกอย่างกับเขาไหมรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นต่อไปไม่ไหวแล้วแน่นอนค่ะคุณจะคุยกับเขาแล้วคุณจะอาจจะยื่นข้อเสนออะไรสักอย่างหนึ่งที่ ถ้าหากว่าเขาทำให้คุณไม่ได้ อาจจะต้อง มีการตัดสินใจในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยากไปหรือว่าไม่อยากตัดสินใจก็ตามแต่สุดท้ายแล้วบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นก็อาจจะ โป๊แตกเผยออกมาทำให้จะต้องมีการพูดคุยตกลงกัน นะคะอาจจะมีตัวกลางขึ้นมานะคะเชื่อมโยง ความเขาเรียกว่าการตกลงเนี้ยเหมือนมันเหมือนกับว่าถ้าหากว่าคุณกับเขาต้องคุยกันต้องตกลงกันมันเหมือนต้องมีพยานรับรู้อะไรอย่างเงี้ยว่าจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะหรือว่าจะทำตาม คำพูดคำสัญญาคำตกลงกันไว้1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะแต่ไม่รู้สึกว่าจะมีการพูดคุยจะมีการ ยื่นข้อเสนอการเกิดขึ้นแต่ถามว่า น่าจะเป็นตัวคุณที่ยื่นข้อเสนอค่ะแล้วก็น่าจะเป็นตัวคุณที่ตั้งเงื่อนไข นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่า อยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีแล้วนะคะว่าเขาไม่ปรับปรุง ค่อนข้างที่จะ กังวลใจค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าสับสนพอสมควรนะคะในความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขหรอกอึดอัดด้วยซ้ำไปนะคะ บางครั้งบางทีอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ได้ ไม่รู้อะไรปิดปากนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่9ดาบเขาก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกันแหละเขาก็เครียดนะไม่ใช่ไม่เครียด2ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้า และเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่ The World ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะคุยกับ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนที่มีอายุต่างกับคุณมากๆ5ปี10ปี7ปีอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะหรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลค่ะอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศหรืออาจจะอยู่คนละซีกโลกไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวกรกฎไม่รู้สึกว่าเขาก็เครียดค่ะเขาก็เจ็บปวดซ้ำๆเดิมๆกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เขาเป็นคนสร้างหรือว่าคุณเป็นคนสร้างหรือคนทั้งคู่ที่มีอิทธิพลต่อกัน แต่ถามว่าเขาอยากจะปล่อยคุณไปไหมเขาก็ไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปแต่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขเช่นเดียวกันมันมีความกดดันมีความเจ็บปวด มีความแสนสาหัสทั้งความรู้สึกความคิดจิตใจหรือแม้แต่กระทั่งร่างกายก็แล้วแต่นะคะ เขาก็ไม่ได้รับ energy บวกเลย แต่ถามว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ไหม ไม่รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไป อาจจะอย่างที่ไม่บอกว่าอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องราวของการงาน การเงิน อะไรก็แล้วแต่ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้ต้องผูกมัดผูกพันกันไว้ จำเป็นค่ะ จำเป็นที่จะต้องอยู่จริงๆ แต่ถ้าไม่จำเป็นเขาก็อยากจะไปเหมือนกัน เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะถึง จุดเปลี่ยนจุดจบในความสัมพันธ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าคนทั้งคู่ก็ไม่ได้มีความสุขเลยที่จะมีกันและกันอยู่ต่อไปนะคะ แต่ก็อาจจะต้อง ถือกันและกันไว้ยังปล่อยกันและกันไปไม่ได้ด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่าง Lover ค่ะ Judgment มาอีกแล้วนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ และ Hermit ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน ราศีเมษลัคนาเมษราศีมิถุนลัคนามิถุนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อยู่ในอาชีพครูนะคะ คนที่ชอบสอน คนที่ชอบบอก อยู่ในอาชีพข้าราชการ ทหารตำรวจ หรือคนที่มียศมีตำแหน่งสูงบริวารลูกน้องเยอะแยะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในส่วนของ outcome แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในที่นี้ค่ะ น่าจะมีการตกลงอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้น ถามว่ามีการส่องกันและกัน มีการเขาเรียกว่า ส่อง ถ้าหากว่าส่องกันผ่านโซเชียลได้ก็จะส่อง แล้วก็แอบดูด้วยนะ มีการแอบดู มีการแอบจับผิดกันด้วย นะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินดาบ ระมัดระวังความไม่เข้าใจ การทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ คำพูดที่จะทำร้ายจิตใจกันและกัน หรือแม้แต่กระทั่งความเงียบที่ อาจจะส่งผล บางทีพูดไปก็เท่านั้น ใช้ความเงียบในการกดดันกันและกัน ก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ถูกทำร้ายเช่นเดียวกัน บางครั้งความเงียบก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีในความสัมพันธ์นะคะ บางครั้งบางทีมันก็อาจจะต้องคุยกันด้วย ความจริงเหตุผลแล้วก็ ปราศจากอารมณ์นะคะ ตรงนี้เนาะแต่ว่าในส่วนของ outcome ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลาหย่าร้างแต่อย่างใดแต่จะมีการ พูดคุย นะคะ พูดคุยในที่นี้หมายถึงว่าพูดคุยอย่างจริงจัง มีการตกลงกัน หรือ มีการเขาเรียกว่าใช้ความเงียบกดดันถ้าหากว่าไม่ได้พูดคุยกัน แต่ ยังเห็นกันและกันอยู่ไกลๆอะค่ะ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ไกลกันก็ อาจจะมีการส่องกันเกิดขึ้น มีการสืบเสาะนะคะ เนาะ ว่าอีกคนหนึ่งทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่ถามว่าจะมีการเดินทางมาหากันมาเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์ไหม ไม่รู้สึกว่าไม่ นะคะ อาจจะติดภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบหรือ คนของเขาอะไรประมาณนี้ที่มาไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหน่วงๆนะคะ ในความสัมพันธ์มากๆเลย ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณหน่วงแล้วเขาหน่วงกว่าคุณอีกนะ เขานอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำไปในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า เขาก็อึดอัด เขาก็ไม่ได้มีความสุข ไปรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความสุขเลยทั้งคุณและเขาอะนะ จะอยู่ทำไมอะถ้าไม่มีความสุขขนาดนี้ นะคะ คนเราเกิดมามีความรักมันก็ต้องมีความสุขสิ ถ้าหากว่ามีความรักแล้วมันไม่สุขอะ ก็ไม่ควรมีไหมนะคะ มันก็ต้องสุขสักอย่างนึงแหละ ไม่ทางใดก็ทางนึงแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย The Star 2เหรียญลำบากอยู่นะ 1เหรียญค่ะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินดาบอีกแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎระมัดระวัง คำพูดการสื่อสารการกระทำต่างๆที่จะ take action ต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังด้วยนะคะ ระมัดระวังเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันกระทบกระทั่งกันขึ้นมาลำบากทั้งคู่เลยนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ต่อได้ไหม ก็ได้ค่ะ อยู่ต่อได้กับคนคนนี้นะคะ เขาก็ยัง ไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไป แต่ความสัมพันธ์นี้คุณต้อง ทำใจนะว่ามันลำบาก ลำบากในที่นี้อาจจะเป็นการลำบากกาย ลำบากใจ ต่างๆนะคะ อาจจะลดความสัมพันธ์ลงมา ลดความคาดหวังลงมาหน่อย เพื่อที่จะเซฟหัวใจตัวเองด้วยก็ดีนะคะ ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ยังหน่วงๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีกรกฎเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ